วิธีการจัดส่งด้วย Aramex ผ่าน CPaSS ในวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำวิธีใช้งาน CPaSS เพื่อจัดส่งสินค้าด้วยบริการ Aramex การเชื่อมต่อบัญชี Aramex หากผู้ขายทำการเชื่อมบัญชี Aramex กับ CPaSS ครั้งแรก ให้ผู้ขายต้องเข้าไปตั้งค่าที่ Account Setting ในช่อง Username ให้ใส่ Username ของบัญชี Aramex หากยังไม่มีบัญชี สามารถเข้าไปสมัครที่ www.aramex.com/signup Password คือรหัสผ่านสำหรับบัญชี Aramex ช่อง Account Country Code ให้ใส่รหัสประเทศที่ลงทะเบียน ช่อง Account Entity ให้ใส่ข้อมูลบริษัทเปิดบัญชี Aramex ไว้ ช่อง Account Number ให้ใส่รหัสบัญชีที่แจ้งโดย Aramex ช่อง Account PIN ให้ใส่รหัส PIN จากในเว็บไซต์ Aramex ในส่วน Pickup Setting กรอกข้อมูลผู้ติดต่อกรณีมีการเข้ารับสินค้า ใส่ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และเวลาตัดออเดอร์เพื่อเข้ารับสินค้า ขั้นตอนการจัดส่งออเดอร์ ในเมนู Awaiting Shipment เมื่อผู้ขายมีออเดอร์เข้ามา ออเดอร์จะถูกดึงมายัง CPaSS จากบัญชี eBay ที่เชื่อมไว้ ผู้ขายต้องเลือกออเดอร์แล้วกดปุ่ม Ready to Ship เพื่อเริ่มขั้นตอนต่อไป Ready to Ship ในเมนู Ready to Ship ผู้ขายควรตรวจสอบข้อมูลการจัดส่งให้ถูกต้องครบถ้วน เช่น ชื่อสินค้า จำนวน ราคา ประเทศที่ผลิต และรหัส SH Code ต่อมาให้ระบุน้ำหนักของพัสดุ รวมถึงปริมาตร และเลือกเวลาจัดส่ง จากนั้นให้กด Assign Shipping เพื่อเลือกบริการจัดส่ง เลือกผู้ขนส่งเป็น Aramex โดยสามารถเลือกบริการดังนี้ Deferred Document Express Deferred Parcel Express Economy Parcel Express Ground Document Express Ground Parcel Express Priority Document Express Priority Letter Express Priority Parcel Express หลังจากเลือกบริการขนส่งของ Aramex ที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม Get Track Code เพื่อให้ระบบทำการสร้างฉลากจ่าหน้าพัสดุเพื่อให้พิมพ์ จากนั้นออเดอร์จะถูกย้ายไปที่ Label Printed นอกจากนี้ผู้ขายยังสามารถดาวน์โหลด และพิมพ์ Shipping Invoice จากหน้าจอนี้ได้เช่นกัน Label Printed ในเมนูนี้ผู้ขายสามารถเลือกออเดอร์ที่พร้อมจัดส่ง แล้วกดปุ่มเพื่อเลื่อนไปยังเมนู Upload Tracking จากนั้นข้อมูลการจัดส่งจะถูกอัปโหลดไปยัง eBay และออเดอร์ใน CPaSS จะถูกย้ายไปยัง In Transit In Transit และ Delivered สถานะการจัดส่งของออเดอร์ต่างๆ จะได้รับการอัปเดตจากผู้ขนส่ง On Hold สถานะ On Hold นี้ใช้เมื่อผู้ขายยังไม่พร้อมจัดส่งออเดอร์นั้นๆ โดยผู้ขายยังสามารถย้ายออเดอร์จาก Awaiting Shipment และ Ready to Ship เพียงกดปุ่ม Move ผู้ขายสามารถย้ายออเดอร์ไปยัง On Hold ได้เลย ขอบพระคุณที่รับชม ผู้ขายสามารถศึกษาวิธีใช้งาน CPaSS เพิ่มเติมได้จากวิดีโออื่นๆ หากต้องการความช่วยเหลือ สามารถขอคำปรึกษาได้ที่เจ้าหน้าที่ eBay Customer Service.